อ่ะกราบสวัสดีนะ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็ก
จ้ะ
โอเค ก็ก่อนอื่นผมขอลงคลิปพี่เล็กในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะฮะ ผมขออนุญาตไม่ลบคลิปอันนี้ ไม่เบลอหน้า ก็ขอให้ธรรมทานให้พี่เล็กร่ำรวยเยอะๆ มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะ โอเค ผมคนเขาเรียกผมหมอเทวดา ผมไม่ใช่หมอ ผมไม่ใช่ใช่เทวดา หมอก็ไม่ใช่เทวดาก็ไม่ใช่ เป็นคนธรรมดานะ ยินดีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้พี่เล็กฟรีนะ ถ้าหากเกิดว่า หากเชื่อว่าร่างกายไม่ดี เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรโดนคุณไสย โดนใครกลั่นแกล้งนะ ด้วยอาถรรพ์ต่างๆ โดนน้ำมันพรายอะไรผมช่วยฟรีทุกคนนะ
ค่ะ
อ้าว ผมขอทราบว่า เห็นพี่เล็กจะเล่าอะไรให้ผมฟังเรื่องจริง อ่ะเชิญเล่าเลย
จริงๆหนูก็เป็นแม่หนูก็เป็นแม่ค้าอยู่มาวันหนึ่งหนูก็
พี่เป็นแม่ค้า อ่ะพูดดังๆหน่อยนะพี่เล็ก
ค่ะ
อ่ะ
หนูเป็นแม่ค้าอยู่มาวันหนึ่งหนูก็ไม่มีเพื่อนไปขายของคือหนูก็เอาน้องสะใภ้น้องชายไปขายด้วย
อ๋อ
ทีนี้เขาก็
ขายอะไร เราขายอะไร
ขาย ขายดอกไม้สดจ้ะดอกไม้
อ๋อ ขายดอกไม้สดครับพี่เล็ก
ค่ะทีนี้เขาก็
อยู่จังหวัดอะไรบอกได้ไหม
อยู่อุบลแต่มาขายอยู่ที่
อยู่อุบล
ใช่
อุบลราชธานี
ค่ะ
นะฮะ
มาขายดอกไม้อยู่ที่ประตูน้ำพระอินทร์จากอยุธยา
โอเค โอเค ไม่ต้องบอกชื่อใครนะ ไม่ระบุชื่อ อ่ะ แล้วยังไงต่อ
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ว่าขอชื่อนามสกุลหน่อยจะไปทำประกันให้เขาว่าอย่างนี้
อ๋อ ขอชื่อนามสกุล
ใช่วันเดือนปีเกิดด้วยเขาว่านี่หนูหนูก็ให้
เอ้านี่ได้ขโมยดวงคนที่สองแล้วเนี่ย เมื่อกี้โดนขโมยดวงไปคนหนึ่งแล้วนะ
นี่หนูหนูก็ให้หนูก็ให้ไปทำตั้งแต่จะเขาทำไปทำมานั้นหนูก็ไม่สบายมาเลยตั้งแต่ตลอดทีนี้
อ่ะแล้วยังไง อ๋อ เขาขอชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด
ใช่
ให้หมดเปล่า
ให้หมดเลยค่ะเอกสารให้
เวลาตบฟงตบฟากให้หมดเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ให้ใครไปอ่ะ
น้องชายน้องสะใภ้ยังไงก็จะทำประกันให้
อ๋อ ให้น้องชายน้องสะใภ้แล้วยังไงต่อ
ทีนี้เขาพออยู่มาวันหนึ่งหนูก็อาการไม่เริ่มไม่ดีตาก็มัวขาก็เจ็บหัวก็ปวดเอ๊ะกูเป็นอะไรวะ
ตาก็มัว ขาก็ปวด
จากหัวนี่เจ็บอะหัวนี่ก็ชาทุกวันเลย
เออ แล้วยังไง
ทีนี้หนูไปยืนขายของพอคนเลิกคนงานจะเลิกมาน้องชายก็ยืนไม่รู้ไปเป่าอะไรยืนเป่าใส่แต่หัวหนูคนนี่มองไม่เห็นหนูเลยเห็นแต่ร้านเขาคนเดียวปกติหนูจะขายดีกว่าเขาถามน้องคนนั้นก็ได้หนูขายดีมาก
น้องชายกับน้องสะใภ้นี่เป็นคนมีวิชาอาคมใช่ไหม
เขาไปเรียนมา
อ๋อ เขาไปเรียนวิชาอาคมเรียนที่ไหนเราทราบไหม
ไม่ทราบเลยเขาไปเรียนมาจากไหนหนูไม่ทราบเลยแต่
ฮะ ก็เรียนทางด้านไสยศาสตร์ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่
เราเชื่ออย่างนั้น
ใช่หนูเห็นก็ยืนเป่าเฉยเลยเพราะเขาเป่า
เขาเป่ายังไง น้องชายเป่ายังไง
เขาทำท่ามาชวนมาคุยแล้วก็
ทำท่าทางซิเวลาเป่าอ่ะ แสดงหน่อย
เขาเขาไปยืนถามนู่นถามนี่เวลาหนูนั่งอยู่นี่นั่งเก้าอี้เขาก็ไปยืนทำไปถาคาถาอะไรเป่าตัวหัวคนมองไม่เห็น
อ๋อท่องคาถาเป่า
ใช่มองไม่เห็นหนู
ให้คนมองไม่เห็นพี่
ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
เมีย เมียเขาเหมือนกันเวลาเมียเขาไปขายเขาทำมาพูดแล้วก็มาแปะให้อย่างนี้คนมองไม่เห็นคนมองเห็นร้านเขาร้านเดียวร้านหนูไม่มีคนเข้า
อ๋อแสดงว่าเข้าใจละ พี่ร้านพี่ก็เป็นร้านขายดอกไม้สด
ใช่ติดกันเลย
ติดกับร้านน้องชายกับน้องสะใภ้ที่ขายขายร้านดอกไม้สดเหมือนกัน
จ้าหนูเป็นคนเอาไปขายด้วย
อ๋อ แต่เราหวังดีก็คือเริ่มแรกเราขายอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
เราใจดีก็เอาน้องชายกับน้องสะใภ้
อ่า ใช่ค่ะ
ไปขายด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราขายดี
เขาแกล้งทุกอย่าง
เขาก็แกล้งเราด้วยวิชาอาคมไสยศาสตร์
ใช่ ทำทุกอย่างเลยเพื่อคน
เพราะเขาเอาวันเดือนปีเกิดเราไป
การค้าไม่มีพี่น้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
พี่ พี่สะใภ้น้อง
แล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะเล่าต่อ
พี่ของผู้หญิงนี่แหละการค้าไม่มีพี่น้อง
ทีนี้เขาก็บอกว่า ไม่ได้แกล้งไม่ได้แย่งลูกค้าใครนะเขาพอใจจะมาซื้อร้านฉันทำไมร้านลูกค้าฉันจะไปหาเขาหมดแล้วคิดไม่ออกอะทำยังไงวะทำไมลูกค้าไปเขามองไม่เห็นหนูแล้วก็เลยบ้านเขาหมดเลย
เขาเสกให้คนไม่คนมองไม่เห็นร้านค้าเราให้เห็นแต่ร้านเขาคนเดียว
เขาปิดหนู ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นความเชื่อนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาเราเป็นยังไงบ้าง
หนูดวงตกเงินไม่เหลือจักบาทขายของไม่ได้เลย
ดวงตกเงินไม่เหลือ
ไม่มีเลย
ก็เหมือนกับเขาเอาดวงเราไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนขโมยดวงอ่ะ แล้วก็เสกของเข้าไว้ในดวงเราทำให้ดวงเราแย่
ใช่เป็นอะไร
เมื่อ เมื่อเป็นการขโมยดวงทำให้ดวงเราแย่ เอ่อ ร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง
ร่างกายหนูไม่ไม่สบาย
ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้าง
ปวดหัวตาลายปวดหัวเข่า
ปวดหัวตาลายปวดหัวเข่า
ตานี้บางทีก็มองเห็นบางทีก็มองลายๆมองไม่เห็นเหมือนกับว่าอะไรมาบัง
เออ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ร้านขายไม่ดี
ไม่ดีเลย
เจ๊งยัง
มันใกล้จะเจ๊งแล้วมันไม่มีตังค์หมุนเลยไปขอยืมน้องเขา
ไม่มีเงิน
อ๋อ
ช่วยกัน
แล้วตอนนี้ยังขายอยู่ติดติดกันไหม
ค่ะ ติดเลยติดกันเลยหนูขายทุกวันขายตอนกลางวันเขายังมาด่าเลยไม่มีตังค์ก็เลิกขายไปเลยเขาว่าอย่างนี้
ดึงไปดึง ไป
อ๋อเขาอยากให้เราเลิกขาย
เขาก็มีของเขา
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องช่วย
แต่ตอนนี้ก็จะไปสู้ร้านของน้องชายกับน้องสะใภ้ไม่ได้
ใช่
แล้วทำไมไม่คุยกับน้องชายน้องสะใภ้ล่ะว่า
เขา
ว่าช่วยเอาของออกจากตัวหน่อยได้ไหม จะได้ขายดีเหมือนกัน
เขาว่า เขาว่าเขาไม่มีอะไรเขาว่าอย่างนี้
ฮะ คุยกันได้แล้วเปล่า
คุยได้เขาว่าเขามีอะไรอย่ามาหาพูดไม่มีมูลหรอกเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ คุยก็ไม่ได้อีก
คุยไปแล้ว
ปรึกษาหารือกันยังว่า
ไม่ได้
ช่วยเอาไสยศาสตร์ออกจากตัวหน่อย
อันนั้นไม่
อย่าเสกเยอะเลยได้ไหม
คงไม่ได้กัน
อันนั้นพูดอยู่ว่าอย่ามาเป่า
ฮะ
คงไม่ได้
ใจเยอะ
ฮะ
กัน
หนูคุยอยู่
ไม่ได้
ไม่พูดเหรอ
เขาบอกการค้าไม่มีพี่น้อง
หนู เขาไม่
การค้าไม่มีพี่น้อง
เขาว่าการค้าขายไม่มีพี่มีน้องเขาว่าอย่างนี้
คุณใสก็ไม่มีพี่น้องเหมือนกัน ใช่ไหม คุณใสไสยศาสตร์ไม่มีพี่น้อง
หนูพยายามหนูพยายามบอกแล้วนะว่าอย่าเป่าใส่พี่พี่ไม่เหลืออะไรแล้วจากที่หนูขายดีไม่เหลืออะไร
เออ เออ เขาก็เป็นคนดีนะ นะ
เขาเขาไปขายด้วยแต่เขาก็
เรียนหนูขายจะกินหนูก็ยังกินเนาะ
ฮะ ก็พยายามปรึกษาแล้วนะ
เอาลูกเอา
หนูลองเล่นไปหลายบาทหนูลองกิน
กับกับพี่อะไรอ่ะใช่ไหม พี่ชาย เอ่อ น้อง น้องชายกับน้องสะใภ้ว่า
ก็คุยแล้ว
อย่าเป่ามาก
กระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวพี่ไม่เหลืออะไรเลย
เขาบอกแล้วเขาว่าเขาไม่ได้เป่าเขาว่าอย่างนี้พอหนูไม่สบายหนูให้ลูกไปขายแทนเขาก็ทำลูกอีกลูกก็ป่วยอีก
เออเข้าใจเข้าใจ เอ้าคุณลูกโดนด้วยเหรอ
ลูกก็โลนลูกก็ไม่สบายอีกอ่ะ
เจ๊งหมดเจ๊ง
เหรอ
มีไหม power bank อ่ะ
ไปแล้วเนี่ย แม่ก็เลยมาทำทำกลับมาใหม่
อ๋อลูกลูกก็โดนด้วย
พี่มีที่สายป่ะ
โดน
มาจะมาแก้พร้อมกันเลยไหมลูก
แก้พร้อมกันนะ
อาจะได้มาตรงนี้พร้อมกันนะไหมเดี๋ยวพี่จะได้ทำทีเดียวไปเลย
มามา
มาลูกมา
มา
คืออายปู่แท้บัดนี้
เออ
อืม
แข้วแฮ่งบ่มีอยู่
เอาแล้วลูกเป็นยังไงอะตอนนี้
ลูกก็ไม่สบายมากก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เหรอเป็นอะไรเขาเสกเสกยังไงอะ
เขาก็ทำเหมือน
เสกไสยศาสตร์เหมือนกัน
หนูนี่แหละมือบาง บางทีเขาเอามือมากุมหัวเขา
เหรอเขามือมาโดนหัวเราด้วยเหรอ
นั่งอยู่เก้าอี้ก็เอามือมากุมเป็นไงเขาถือว่าเป็นน้านี่เป็นหลาน
โอ้
ก็ทำได้ คล้ายๆนี่แหละ
คือโดยโดยส่วนตัว ผมกับ น้องชายพี่กับน้องสะใภ้พี่ผมผมไม่ได้รู้จัก
จ้ะ
แต่ว่าคือผมยินดีแก้คุณใส่ให้พี่
จ้ะ
เปลี่ยนดวงให้ใหม่เลยที่โดนขโมยดวงผมเปลี่ยนดวงให้ใหม่แต่ผมอะไม่ได้มี
ค่ะ อ่า
ไม่ได้มีผมไม่ได้เป็น คือผมอะ กับน้องชายพี่น้องสะใภ้พี่อะที่พี่เชื่อว่าทำของกับพี่อะ คือผมไม่ได้รู้จักเขาแต่ที่ใครมาหาผมอะผมก็ยินดีแก้ทั้งนั้น
อ่า อ่า
ใช่ไหมไม่ว่าต่อไปน้องชายพี่หรือน้องสะใภ้ถึงจะโดนของมาผมก็ช่วยฟรีทุกคน
อ่า
เพราะผมช่วยด้วยความเมตตาเอาอย่างนี้เอาเป็นว่า พี่ทำไมพี่อยากมาหาผมด้วยเรื่องอะไร
ก็หนูเห็นน้องบอกว่าไปหาอาจารย์เถอะเป็นดวงตกขนาดไม่มีตังค์สักบาทหนูแทบจะไม่มีเงินกินข้าวเลย
เออเข้าใจ
เงินจะซื้อน้ำแข็งใส่ลงไม้ก็ยังไม่มีเลย
เออเออเออ งั้นก็ขับของออกไปให้หมดก่อนดีกว่าแล้วก็เสกเรียกเงินเรียกทองให้ร่ำรวยโอเคไหม
ค่ะค่ะ
ช่วยฟรีชอบไหม
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตเดี๋ยวทำทั้งคู่เลยคุณหนูชื่ออะไรลูกลูกสาวเหรอ
ชื่อโอค่ะ
ฮะ
ชื่อโอค่ะ
ชื่อโอเอ้าคุณคุณพี่เขามาทำอะไรเราเขาเอามือมาวางที่หัวเราเหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เขาเดินมาอยู่ข้าง
แล้วตอนนั้น
โควิด
หลัง
สมัยโควิด
เหรอแล้วแล้วหลังจากนั้นร่างกายเราเป็นยังไง
ก็ ปล่อย
ป่วยเลยเหรอ
ไป
ป่วยมาตลอด
ปล่อยมา
คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเนี่ยที่ผมเคารพนับถือท่านนะท่านบอกไสยศาสตร์มีจริงนะ
มีค่ะหนูเชื่อ
ท่านเขียนไว้เลยนะ
พอมันขึ้นกับ
นะฮะท่านเขียนไว้ไปดูในหนังสือท่าน
ตัวหนูแล้วหนูเชื่อ
แต่ผมเนี่ย เกิดมาเพื่ออุทิศเจ้ากรรมนายเวรคนเข้าใจไหมแล้วก็ขับคุณไสยขับไสยศาสตร์ให้คนฟรีนะผมช่วยยินดีช่วยเดี๋ยวดูซิว่าดีขึ้นไหมเป็นมากี่ปีแล้ว เมื่อกี้ยังทำให้คณะพี่อ่ะดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ้าวลงแล้วนี่ช่วยฟรีไหม
ลอง
ช่วยฟรีไหม
ดีอาจารย์
เออมามามาหันหลังมา เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลทั้งคู่เลยนะเป็นวิทยาทานนะคลิปนี้พี่ไม่ลบไม่ขอลบหน้าไม่เบลอหน้าเพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องที่เขาทุกข์แบบคุณพี่กับน้องอ่ะนะฮะ
ทุกข์จริงๆอาจารย์
เออแล้วผมจะช่วยฟรีให้เหมือนเดิม
ทุกข์ทุกข์อย่างมากเลย
มาหาผมมีความสุขยัง นะ happy ไหม
happy ค่ะกลับไปไม่รู้จะเป็นยังไงอาจารย์
เอาเราไปก็รวยเลยเออ
สาธุ
ท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆอ้าวเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาต เอาเอาเท้าวางหน่อยนะดูซิว่าเจ้ากรรมนายเวรมี
ค่ะ
แม่เหยียดขา
เยอะขนาดไหน อ๋อไม่เป็นไรเอาสบายสบายผมแตะเฉยๆดู พี่โดนมนต์ดำของเขมรเลยนะ
ถูกเลยค่ะอาจารย์
ถูกต้องไหม
ถูกนี่แหละถึงจะพากันมาไงคะอาจารย์
ใช่ไหม มีคนบอกไหมว่าโดนมนต์ดำของเขมร
คนหัวลุกเลย
เขาบอก
แก
เขาไปเรียน
ฮะ
พวกหนูก็มีเซนส์เหมือนกันคือในตัวมันมันไม่ดีเลยทั้งหมดที่หนูมากันเนี่ย
มา
อ่าแล้วของพี่โล่งแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคุณพี่ อันนี้เขาเป็นอะไรกับพี่อ่ะ พี่ผู้หญิงอ่ะ
นับถือเหมือนป้าคนนึงอะ
อ๋อ คุณป้า อ๋อ คุณพี่ชื่ออะไร
แกสอนดอกไม้ค่ะสอนให้หนูทำดอกไม้
อ๋อเกสรดอกไม้
ขายดอกไม้
ชื่อเกสร นามสกุลดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
แกชื่อเล็กค่ะ
ฮะ
เป็นคนสอนให้เขาทำดอกไม้
แกชื่อป้าเล็ก
ชื่อป้าเล็ก
ค่ะ ค่ะเป็น
จ้า
อ๋อ
ไปเขามาเรียนกับ
ก็ยังบอกว่าชื่อเพราะนะ ชื่อเกสรดอกไม้เนี่ย เออ เข้าใจตั้งชื่อนะ เออ
หนูเป็นคนสอนเขาทำดอกไม้ขาย
อ๋อ ป้าเล็กเป็นคนสอนพี่ทำ ทำดอกไม้
จนหนูได้ขายดอกไม้ทุกวันเนี้ยเหมือนแกค่ะ
ถ้าทางใจดีนะ
ก็เลยไม่
เออ
ก็ทิ้งกันไม่ได้ค่ะอาจารย์
แล้วรู้ได้ไง แล้วรู้ไงว่าโดนมนต์ดำของเขมรรู้ได้ไง
ก็มันเป็นเหมือนหนูเป็นอะ
อ๋อ เป็นแบบแบบเดียวกันเลย
อาการมันหนูเป็นแบบไม่รู้มันบอกไม่ถูกอาจารย์มันเหมือนมันมีเซนส์
แล้วเราก็โดน โดน โดนน้องชายพี่
อืม
อะไรนะคนละ
อันนี้คนละคนค่ะ
คนละคนใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ หนูรู้ว่าใครทำหนูเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวดูนะโอเคเดี๋ยวดูก่อนว่า โดนอะไรมั่ง มนต์ดำเขมรโดนมนต์อะไร เดี๋ยวต้องดูให้ คือผมจะบอกละเอียดเลย บอกถึงต้นเหตุเลย
พวกหนูตกต่ำกันมากเลยค่ะอาจารย์ช่วงนี้ตกกันมากแทบจะไม่มีเงินติดบ้านเลย
อ่ะก็ดีขึ้นแล้วไง ก็หน้าใสแล้วไงตอนเนี้ย เราอะดีแล้ว
จ้า
เดี๋ยวสองคนน่ะ เดี๋ยวผมช่วยให้ ไม่ต้องกลัว เราช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้ว เข้าใจไหม
อืม
โดนอะไร มนต์ดำเขมร เขาโดนมนต์พญานาคกับผีนรกนะ
โอ้
เขาเรียกผีหา ผีป่า ผีซาตานอะไรอย่างนั้นน่ะ
จ้า
เสกเข้าตัว
โอ
เมื่อเสกเข้าตัวเนี่ย
้
ผลก็คือจะทำให้เหมือน เหมือน เหมือนไหลตายอ่ะ
โอ้
เข้าใจความหมายเหมือนให้หลับอ่ะ
เหมือนแกบอกว่าแกเหนื่อย
เหมือนเขาจะอยู่ในสภาพ
เหนื่อย
หลับเบลอ
ใช่ แกเหนื่อย
ไม่รู้เรื่อง แล้วก็น็อก เป็นอย่างนั้นไหมพี่
ค่ะ
เราจะเหมือนคนหลับหลับบ่อยๆไหม
ค่ะง่วงนอนตลอด
ง่วงนอนบ่อยๆ เขาต้องการงั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้หลับ ให้ไหลตายไปเลย
คงจะเอาประกันมั้งคะอาจารย์
เข้าใจความหมายไหม ฮะ
คงจะเอาประกันมั้งคะ
อืม
มีประกันด้วยเหรอ
เพราะแกทำ
ก็น้องสะใภ้กับน้องชายก็ทำประกันไว้
น้องเขาทำประกันไว้
ทำประกันให้ใคร
ทำให้หนูทำตัวเขาเอง
ให้ตัวเขาเองเนี่ย
อ๋อ แล้วพี่ทำประกันพี่จ่ายเงินแล้วทำให้น้องชายกับน้องสะใภ้เหรอ
ไม่ใช่เขาทำเองกันค่ะเอาเอาแกไปทำประกัน
เขาจ่ายเอง เขาจะเอาประกัน
โอ้
เอง
เข้าใจ
เขาจะสาเอาประกัน
ก็คือ เขาเอาพี่อ่ะ น้องชายพี่อ่ะใช่ไหม
ใช่
กับน้องสะใภ้
น้องชายแกนนะคะเออใช่ค่ะ
น้องชายกับน้องชายใช่ไหม
จ้า
ใช่
ใช่แล้ว
ทำประกันให้พี่
ใช่
แล้วก็ ความเชื่อก็คือเสกของให้พี่จนตาย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นไหม
หนูก็คิดอย่างนั้น
ใช่
แล้วน้องชายก็จะได้ประกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ผมไปขัดเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็แอบแอบขัดนะคะอาจารย์ไม่ให้เขารู้
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่ให้เขารู้ว่าหนูกับป้าแกคบกัน
อ๋อโอเคโอเคเอาไม่เป็นไรหรอกนะ
ขนาดพบกันยังไม่รู้เลยอ่ะ
ก็ เออเข้าใจแต่หน้าที่ผมก็ต้องช่วยคนนั่นแหละช่วยทุกคนนั่นแหละอ้าวก็ขับเกลี้ยงแล้วนะไม่เหลือแล้วนะเนี่ยออกหมดแล้วนะหายแล้วเดินดูสิโล่งยังถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยตัวโล่งทั้งตัวก็จบแล้วเป็นไง
แม่แม่
หัว
ตัวตัวโล่งยัง
ตัวโล่งแต่ขายังปวด
อ้าวโล่งเยอะยังมาผมน้ำมนต์หน่อยหันหลังไป
ตกใจกันอย่างน้ำมนต์นี่ล่ะ
อ้าวอ้าวเดินดูพี่นี่คนมาบ้านนี้ก็ไสยศาสตร์อันดับหนึ่งเลยนะโดนของกันเยอะเลยนะนะเป็นไงโล่งไหม
โล่งตาสว่าง
โล่งตาสว่างแล้วตัวโล่งหมดยัง
ตัวโล่งมันหนักรักแร้ข้างๆหน่อยนึง
มีนิดเดียวนะมามามาซ้ำหน่อย
เข่าเข่าดียังเข่า
เขาก็ยังหน่อยหนึ่งนะเขากัน
อ้าวเดินดูโล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งแล้วนะ
ค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
เออ
เดินได้แล้วเนี่ย
เราก็กลับไปไปคุยกับน้องกับน้องสะใภ้บอกว่า
งานคุยไม่ได้อาจารย์
ช่วยเสกของแรงๆกว่านี้อีกหน่อย
เปิดเรื่อง
ช่วยเสกของแรงๆกว่านี้อีกหน่อยแต่ระวังนะต้องบอกเขาอย่างนี้ระวังนะช่วงนี้อย่าเสกอีกนะเพราะว่าอันนี้เป็นขวานหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะรุ่นแรก
ค่ะ จ้ะ
แล้วหลวงพ่อกวยมีมนต์พระการ
อืม
มนต์พระการใครคิดไม่ดีสะท้อนกลับทันที
จ้ะ
ถ้าใครเสกของตอนนี้ปุ๊บของจะย้อนเข้าตัวทันทีต้องบอกเขาด้วยว่าต้องระวังอย่าเสกพี่อีกนะ
ไม่คุยกันเลยไม่คุยแล้ว
เมื่อเช้าหนูยังบ่ด่าเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เอามานี่มานี่ มานี่กัน อ้าว ตอนนี้มีความสุขหรือยัง
ดีขึ้นค่ะ
ร่างกายโล่งหมดยัง
มันติดอยู่นี่นิดหนึ่ง
อ่าติดนิดนิดนึง อ่ะ อ่า เป็นไง ดีไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
โล่งไหม
โล่ง
มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
มีความสุขยังไง ร่างกายมันดีทุกจุดใช่ไหม ถึงมีความสุข
อ่า
อ่า ดูขยับดิ โล่งไหม
โล่งค่ะ
อ่า มันของมันออกไปหมดแล้ว นี่เปลี่ยนดวงให้ใหม่แล้วนะ
จ้า
ไม่มีใครขโมยดวงได้แล้ว เปลี่ยนดวงให้ใหม่แล้ว
อ่า
ทำลายดวงเก่าทิ้งเลย เสกดวงใหม่ให้แล้วนะ
จ้า
แฮปปี้ไหม
happy ค่ะ
เออ ไม่กลัวแล้วนะนะ มีชีวิตพร้อมสู้ต่อไปเลยนะ
มีความพ่อไม่กลัวแล้ว
แล้วนี่เสกไปถึงเนี่ยเสกไปถึงร้านด้วยนะ
ค่ะ
ผมขอ
จ้า
กุมารทองรักยมนะ หุ่นพยนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไปช่วยให้ขายดีด้วย
จ้า
เสกไปถึงที่เลย คุ้มครองป้องกันเลย
อ่า
โอเคไหม
ค่ะ
นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
อ่ะมีความสุขยังไงเล่าให้ฟังดิ อ่ะมีความสุขยังไง ความสุขยังไง ที่มาที่นี่มีความสุขยังไง
อันนี้แหละที่เว้านำบ่เป็นน่ะ อืม
พูดยังไงล่ะ
อ่ะพูดเราตามที่เรารู้สึกอ่ะ
รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะ
สบายใจแล้วกายสบายไหม ร่างกายดีไหม
ดีค่ะ
เออ
ตาเริ่มสว่างดีขึ้นนะคะ
จากตอนก่อนตามันเป็นยังไง
ตามัวมัวมองไม่เห็นน่ะเห็นลายๆบางครั้งก็สว่างบางครั้งก็มืด
ก็คิดว่าตัวเองที่บอกว่าตาตาจะเป็นอะไรนะ ตอนแรกอ่ะ
ไปหาหมอเขาว่าตาจะเป็นต้อไปรักษาที่โรงพยาบาลนะยายเขาว่าอย่างนี้
อ๋อ คุณหมอบอกตาเป็นต้อ
ใช่
เกิดจากไสยศาสตร์ เข้าใจไหม
ค่ะ
ตอนนี้โล่งเลยไหมล่ะ มองอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม ไสยศาสตร์ออกหมดแล้ว ใช่ไหม
หนูไม่ตายเนาะพ่อเนาะดีใจพ่อ
ดีใจไหม เออ ก็
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ก็ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องที่เล่นของ เล่นคุณไสยกับลูกศิษย์ลูกหาผม ก็ขอความกรุณาอย่ามายุ่งกับลูกศิษย์ผม <laughs> เดี๋ยวของจะเข้าตัว ช่วยไม่ได้นะ <laughs> นะ เออ นะ ดีไหม ดีใจไหม
ค่ะ
เออ อ่ะ โชคดีนะ ครับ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 